ขณะที่วันนี้นะคะทางตำรวจได้มีการควบคุมตัวนายยงยุทธหรือเป้ผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการจุดไฟเผาป้ามาลัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างจุดเกิดเหตุค่ะ ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีทิวทวัฒน์นครศรีนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมกำลังตำรวจโรงพักบางกล่ำค่ะได้ร่วมกันควบคุมตัวนายยงยุทธชุมประมาณนะคะหรือว่าเป้หนึ่งในมือเผาป้ามาลัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุค่ะโดยได้ตระเวนทำแผน3จุดตามคำรับสารภาพของนายยงยุทธ ซึ่งสำหรับจุดแรกเป็นบ้านของลูกสาวป้ามาลัยค่ะอยู่ที่พื้นที่หมู่15ตำบลท่าช้างซึ่งเป็นจุดที่มีการไปรับตัวป้ามาลัยออกมาส่วนจุดที่2ค่ะอยู่บริเวณบนสะพานข้ามคลองร1ในหมู่13ตำบลท่าช้างซึ่งป้ามาลัยมาสอบถามนะคะที่มีการนำป้ามาลัยมาสอบถามเรื่องของยาไอซ์แล้วก็มีการทำร้ายทุบตี ส่วนจุดที่3อยู่ภายในขนำจุดเกิดเหตุที่ได้มีการจุดน้ำมันราดไฟเผาตัวป้ามาลัยซึ่งตลอดการทำแผนนะคะก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบคอยดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะขนำที่เกิดเหตุมีญาติและก็ชาวบ้านมารอดูการทำแผนเป็นจำนวนมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะโดยชาวบ้านบางคนถึงกับร่ำไห้ด้วยความสงสารนายยงยุทธที่ถูกจับกุมก่อนที่เจ้าที่จะเข้าตัวไปยังโรงพักทันทีแล้วก็ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาบอกว่าจะมีการแถลงปิดคดีนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งผู้ต้องหาถูกจับกุมครบหมดแล้วทั้ง5คนค่ะ